สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมสวยสุขภาพดี by Bee นะคะ วันนี้บีก็มีสูตรดีสูตรเด็ดมาแชร์เหมือนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เป็นสูตรดูแลสุขภาพเส้นผมนะคะเพื่อนสาวๆท่านไหนที่มีผมเสียผมชี้ฟูผมไม่มีน้ำหนักนะคะเนาะผมหยาบกระด้างสามารถใช้สูตรนี้ไปทำทรีทเมนต์ทำสปาได้เลยนะคะ ด้วยส่วนผสมไม่กี่อย่างนะคะ แต่คุณภาพเทียบเท่ากับเราไปทำที่ซาลอนจ่ายแพงๆเลยนะคะเพื่อนก่อนอื่นบีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บีทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะคะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ
ส่วนผสมแรกของเราก็จะเป็นไข่ไก่หนึ่งใบนะคะ หรือว่าแล้วแต่ปริมาณผมของเราเลยนะคะ เขาก็จะอุดมไปด้วยโปรตีนซัลเฟตสังกะสีเหล็กซีลีเนียมฟอสฟอรัสนะคะ แล้วก็สารอาหารอีกต่างๆมากมายนะคะ เพื่อนๆช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้กับรากผมเส้นผมของเรานะคะ ช่วยบำรุงผมให้ชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ ช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมได้ดีมากๆนะคะ ต่อไปเราก็จะเพิ่มเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ โยเกิร์ตนี้เขาก็จะช่วยปรับสภาพเส้นผมทำให้รูขุมขนของเรา ดีขึ้นนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ทำให้ผมของเราเงางามลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมได้ดีเป็นมากๆนะคะ ใส่ไปตามปริมาณที่เราต้องการเช่นกันค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเพิ่มเป็นน้ำมันอะโวคาโดนะคะ น้ำมันอะโวคาโดนี้ก็จะมีวิตามิน อี นะคะ แล้วก็โพแทสเซียม เซเลเนียมเป็นสารอาหารสำคัญมากค่ะสำหรับรากผมนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ยังช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้แก่เส้นผมหนังศีรษะของเราได้ดีนะคะ ช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้กับเส้นผมของเราดีมากๆนะคะ ต่อไปเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ขั้นตอนในการชโลม ลงบนหนังศีรษะของเราก็ง่ายๆนะคะ ให้เราไปล้างทำความสะอาดเส้นผมหนังศีรษะของเราให้ดีเลยนะคะ แล้วก็เช็ดให้หมาดๆแล้วค่อยมาลงทรีทเมนต์ของเราตั้งแต่โคลนจดปลายนะคะ ให้ทั่วทั่วผมของเราเลย หลังจากนั้นแล้วเราก็เก็บผมขึ้นติดกิ๊บให้เรียบร้อยนะคะ คลุมไว้ด้วยหมวกอาบน้ำปล่อยทิ้งไว้ สามสิบถึงสี่สิบ นาที หรือว่าถ้าใครมีเวลาก็ปล่อยไว้หนึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ เนาะหลังจากนั้นครบเวลาแล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดออกเหมือนเราสระผมปกติค่ะ สูตรนี้สามารถทำได้ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์หรือว่าแล้วแต่เรามีเวลาเลยนะคะ จริงๆแล้วสามารถทำได้ทุกวันนะคะ เนาะ สูตรนี้เป็นสูตร ดี ไอ วาย ไร้สารเคมีนะคะ ผลลัพธ์ที่ดีเพื่อนๆต้องทำอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ เนาะแต่ทำ หนึ่งถึงสอง ครั้งแรกก็เห็นความแตกต่างแล้วว่าผมของเราดีขึ้นนะคะเนาะทำให้ผมของเราเรียบตรงไม่ชี้ฟูนะคะ แล้วก็บำรุงรากผมของเราได้ดีมากๆเลยนะคะ บีหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บีทำคลิปนะคะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย